ที่นี่เคยเป็นที่ฝังพระบรมศพของพระเจ้าตากสินมหาราช และยังเป็นที่เก็บพระบรมอัฐิของพระองค์และพระมเหสี ภายในสถูปหน้าพระวิหาร ที่นี่ก็คือวัดอินทาราม ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของกรุงธนบุรี ในอดีตก็คือวัดบางยี่เรือใต้ ซึ่งเป็นวัดสำคัญในสมัยกรุงธนบุรี วัดแห่งนี้พระเจ้าตากสินเคยเสด็จมาวิปัสสนากรรมฐาน วัดแห่งนี้จึงถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่สำคัญวัดหนึ่งในสมัยกรุงธนบุรี ภายหลังที่พระราชมารดาก็คือสมเด็จกรมพระเทพามาตย์สวรรคต วัดอินทารามก็คือสถานที่ที่ถวายพระเพลิงพระศพของพระราชมารดา ครั้นเมื่อสิ้นกรุงธนบุรี ที่นี่ก็เป็นที่ฝังพระศพของพระเจ้าตากสิน และที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพ นอกจากนั้นแล้ว ที่นี่ยังมีพระแท่นบรรทมของพระเจ้าตากสิน ซึ่งยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ภายในวิหารหลังนี้ และยังมีพระบรมรูป ซึ่งอยู่ในท่วงท่าการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับพระองค์จริงมากที่สุด นี่คือพระสถูปซึ่งบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสิน และพระมเหสีซึ่งมีนามเดิมว่าสอน ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถ ภายในพระอุโบสถนั้นก็ยังมีพระพุทธรูป ซึ่งบรรจุพระบรมสรีรางคาร ซึ่งเรียกว่า พระพุทธรูปฉลองพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าตากสิน วัดแห่งนี้ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาในสมัยรัตนโกสินทร์ โดยพระยาศรีสาเทพ ซึ่งเป็นต้นสกุลศรีเพ็ญ พระยาศรีสาเทพนี้มีเชื้อสายโดยตรงมาจากเจ้าพระยารามันวงศ์ ซึ่งเป็นข้าหลวงคนสนิทของพระเจ้ากรุงธนบุรี ผู้ซึ่งอยู่เคียงข้างพระองค์ตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิต